ครับแต่ละคนก็คิดน้ำหนังอยู่ด้วยครับ อืม ตอนแรกแห้งมวนผมว่าดิ เชิญครับเชิญทุกท่านนะครับเชิญนะครับเชิญแขกผู้เกียรติเจ้าหน้าที่ด้วย
ษาท่านเลขานายก แล้วก็ท่านสมาชิกท่านผอวิริยุนนะครับ อ่าแล้วก็พ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาที่เคารพครับ อาโมนี่ ได้สองอย่าง เป็นยังไงได้สองอย่าง ได้ทั้งบุญ ได้ทั้งมา เฮ็ดแผนสามปี เออเป็นโอกาสดีนะครับถือว่ามื้อนี้ ได้ทั้งบุญ นะครับได้ทั้งแผนงานที่จะเอาไปพัฒนาในหมู่บ้านนะครับสำหรับหมู่หนึ่ง นะครับหมู่เก้าก็เฮ็ดได้คือกัน เพราะว่าหมู่เก้าพยมันมากมื้อนี้อยากได้เสาไฟฟ้าไปทางหน้าเสนอได้กันได้ยังมันเอาครับมื้อนี้ก็ถือว่า นะครับทุกปี นะครับทางเทศบาล ก็ต้องลงมาลงมาก็เพื่อว่า มาพบปะกับว่าหาแล้วก็มาเอาความต้องการ มาเอาความต้องการแล้วก็มารับเอาปัญหานำเพื่อจะไปแก้นะครับลำดับต่อไปในปีต่อไป นะครับฉะนั้นปีนี้ นะครับซึ่งทุกปี ก็ต้องลงมาในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับมา ก็อยากจะมาถามนะครับหนึ่งก็เป็นโครงสร้างมันก็มีอยู่หกด้านนะครับหาด้านหกด้านโครงสร้างพื้นฐานด้านวัฒนธรรม ด้านตั้งไว้ ว่าคือเสียละแต่ว่าที่นี่ก็ถือเป็นงานประจำปีของตำบลเมยวดีเด้ปริวาสกรรมนี่เพิ่นก็สิเฮ็ดต่อไปทุกปี แม้ว่าสร้างโบสถ์เรียบร้อย เพิ่นก็ต้องเฮ็ดให้เป็นบอกง่ายๆว่าต้องเป็นสถานที่ให้พี่น้องไปร่วมกันทำบุญปีหนึ่งมีเทียหนึ่งถือว่าเป็นบุญใหญ่นะครับเพราะว่าเพิ่นอยู่ตั้งเก้ามื้อสิบมื้อ นะครับพระก็ออกบิณฑบาตก็สิหายากเด้พระได้หลายมาบิณฑบาตก็คือนี่ก็คือด้านวัฒนธรรมนะครับ นี่คือโครงสร้างพื้นฐานอย่างพวกคลองน้ำ นะครับหรือว่าหลายๆอย่างนั่นนะครับเอาโครงสร้างพื้นพื้นฐานก่อน เอาเสนอยังครับเสนอ แต่ว่าโครงการแผนสามปีเนี่ยปีที่แล้วก็ลงมาก็เอาไปไว้ก็ไปเฮ็ดไว้เป็นแผน หมู่หมู่หนึ่งไปหอดหมู่เก้า หมู่เก้าไปลงไปหาหมู่หนึ่งบ่เฮ้อเอาจากไส อ๋อ เออสองฟังเอาเขียนเด้อ รางระบายน้ำ แบบถาวรนั่นล่ะเงี้ยกาศ มันเออเอา มองนี้มองนี้ตะกอน ตะกอนนี่บอกง่ายๆว่าสิเป็นหน้า บานนี่พัฒนาขึ้นมาถมสากบ้าน เออมันต้องเป็นสันนี่ แต่บานที่นี่มองน้ำไหลบ่มีบานตันไว้ แต่บานนี่มองน้ำอยู่ให้หน้ากระท่วมเป็นแยงเลยเส้นนี้กับคลองน้ำเนาะเอาเส้นนี้ ครับ เฮ็ดให้ใหญ่ไปเลยเส้นนี้เพราะว่าน้ำมันมาแห้ง เออ เอาอันนี้ ไปบุงเลิศเนาะเส้นนี้บอกว่าทางหลวงชนบทบุงเลิศอันนั้นภูเขาทองเอ่อทางหลวงชนบททางบุงเลิศนั่นแหละหนองสองห้องบุงเลิศนั่นแหละเข้าใจอยู่ดอกเส้นนี้ บางเขาจะไปเขียนอีกเทีนึงเดี๋ยวจะเวลานั้น เวลานั้นผู้ใหญ่บ้านก็จะเขียนไปส่งห้องอีกเทีนึงอยู่ เอายายพินวางไหน
ขยายไฟฟ้าไปทางเส้นภูเขาทองเนี่ยค่ะ
ไปแล้ว แต่ว่าจักสิฮอดใส เด้อแต่ว่าคือว่า
ไปฮอดน้องตะกอยพละคิด
เออเดี๋ยวนี้
เมยวดี
เดี๋ยวนี้ยังกำนันไปเถียงว่าน้องตะกอยว่าได้
ไปฮอดเขต
แต่ว่ามันหลบออกไปสิ <laughs> ที่แรกว่าสิเอาเบิร์ดยืนละการบอกยากเอาเบิร์ดดีๆบาทก็จะเอาง่ายก็เลยง่ายน้ำกัน ก็เลยสิได้แบกออกไปอีกเด้ไปฮอดสะพานเด้ ไปฮอดสะพานมาเองนั่นจะเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวซ้ายไป เออมัน พระอาจารย์พระอาจารย์เพิ่นก็ว่าอยู่เพิ่นซื้อที่ว่อนพ่อจะเฝ้ามาได้ได้ยกก็สั่น <laughs> กันไปไปเดี๋ยวมีผู้ขายเออพวกกระท่องมีอยู่ เออแต่ว่าซอยนี่ซอยที่ที่ว่าเข้าตามที่ซอยคลองน้ำ คลองน้ำเพราะมันซอยหน่อยเด้เป็นบ่ ซอยหน่อยก็มีซอยย้ายไฟฟ้าแรงต่ำเข้าไปตามซอยคลองน้ำเออบาทไฟฟ้าเขาสมมติสำรวจเขาเขาได้บ่ได้บาทนี้ก็สิลงมาคุยกันอีกเทีนึง เออเอาไปทางนี้เอาไปทางไหนอีกไฟฟ้าบ้านนี่ทางไหนอีก สองสองห้องไปโนนสว่าง เขียนวางสี่รถ เออ นี่เงินเดือนเดียวเห็นบ่ทางในบ้าน ผมบอกว่าพี่จะมาขอเทศบาลย่ามไหนล่ะจังสิได้บาทที่นี่ เย็นเดียวมาเมียนอยู่ว่าสั่นหมู่ห้า หมู่สิบเอ็ดร้อยน้ำปล่อยรัวๆบ่ด่าผมจักเทีย ตะกี้หน้าถ้าผมมาน้ำบ่ไหลบาทนี้เพิ่นเฮ็ดเอาเองนี่บาทเจาะ นี่ล่ะผมว่าเงินเดียวมาเฮ็ดรถอย่าไปแพงไปเฮ็ดแนวอื่นปีนี้ได้ไปปีนี้มีบาท เฮ็ดบ่ได้บ่ คันได้เขียน
มันเป็นดินดินเหนียว
เออเออคู่หนองคู่หนองเส้นคู่หนอง
แล้วก็อยากให้ไปอ้อมไปตามบ้านผู้ซอยดินน้ำเลยครับไปจน
เออบอกว่า
ถนนดินนะครับถนนลูกรัง
เส้นเส้นคูหนองไปโรงเรียน
น้องไปเรียกไหมครับ
เออเป็นคอนกรีต
ครับอยากเป็นคอนกรีต คอนกรีต
มาแล้วเอานี่คือไปบ้านขนส่งเออต้องเขียน
ไอ้แม่
อ๋อเทอ้อมหนองเลย
ครับ เท่รอบน้องเป็นที่ออกร่างกายได้เสียอำเภอเมื่อเฮานี่ผู้ใด
เออ คือ ผมผมเนี่ยมันต้องตอกเข็มตอกเข็มแล้วบาดนี้มันต้อง โอ้ไงว่าเทพื้นแลนออมอยู่ในหนอง สิบบานเทออมแล้วแล้วบานสิมาแลนลาดยางอันตรายอีกได้บาดแม่นบ่
เออการแล่นทั้งออก
บ่คือแลนตลอดใน
แล่นรอบในนี่ผมว่าบ่ได้แล่นทั้งทางอย่างนี่
อย่ามาอยู่มาทั้งพี่โอ้
วันนี้
เอาเขียนไว้
มีสวนยอมนี่จักไรนี่แม่
เออเขียนไว้ เออ ค้อนกรีด
ขามันเปลี่ยนไป
สสมช
สสมช ซื้อเต็มมันวางเลยล่ะบาด สาธารณสุขมูลฐานบ่
แม่นค่ะค่ะ
เออ
อ่านได้
ศูนย์มองนี่บานอยากอยากเฮ็ดจังไดเอาความหมายหรือจังได
ค่ะมันก็สิปลูกเป็นหลังแล้วก็สิมีอันข้างในก็สิเป็นหม้องมีตู้ยาสำหรับบริการชาวบ้านนี่แหมค่ะ
อืม
แต่เก่าเราก็ใช้อยู่หั้นที่นี่มันน้อยแล้วก็พื้นที่มันก็บ่พอแหมค่ะมันก็สิเป็นอันมีเดินเฮ็ดอั่นออกกำลังกายนำก็สิมีกระโปงบักพร้าวนี่เราเฮ็ดเป็นอันนี้ให้
มันต้องคือ เออ เออบาเขียนไปบาดวัฒนธรรมประเพณี วันเพ็ญเดือนที่สองนี่ลอยกระทง ให้เทศบาลดำเนินการจัด คือปีบางหันผ่านนี่แหละเนาะเออ
คันแม่นเรา
สุดยอดเด้ล่ะ
ปรับปรุงไอ้หนองได้ก็จัดงานก็แฮ่งสิสำบาย
เออกับกับต้องคอยเดี๋ยวนี้มันต้องเออผมถึงบอกว่า กับกับต้องมาซอยกันคิดซอยกันเฮ็ดเด้เพราะว่าให้เป็นแผนคือว่าเป็นความต้องการของชุมชน ให้มาคิดเฮ็ดนะบ่ว่าสิให้แต่ รัฐบาลนี่เพิ่นคิดเฮ็ดเพิ่นก็เฮ็ดได้อยู่แต่ว่างานประเพณีลอยกระทงสองบาทนี่
วันสงกรานต์ลูกหลานขอพร
เออวันเออวันสงกรานต์ลูกหลานขอพร เออเอา สามมีหยังบาทนี่ สิ่งแวดล้อม ก็ต้องมีการกำจัดขยะก็คือหาสิ่งมากำจัดขยะก็คือเตาเผา ด้านเศรษฐกิจ เศรษฐกิจคืออย่างเศรษฐกิจคือรายได้ ก่อให้เกิดรายได้ พระห่มเหยียบย่ายอ้วปีนี้เนี่ยขายดีใจว่าสัตว์ เสียงเพิ่นจะไปใช้เพิ่นดีใจหลายเพิ่นเมื่อคืนพี่น้องหมู่เก่ามาหลายเพิ่นเลยบอกหลายเสียงเพิ่นเลย อ้าวบ่ไปยังมื้อนี้ผมบอกแทนให้ก็ได้นะครับกับบ่ไปยังถือว่าปลัดอ่านะครับปกติปลัดเพิ่นเป็นคนเว้าเก่งเพิ่นก็สิมาเว้านะครับมื้อนี้ถือว่าเพิ่นให้ผมเว้าแทนก็ถือว่าผมจะเอารับหน้าที่แทนได้นะครับกับมื้อนี้นะครับ มาเอาแล้วก็คือ อ่านะครับคือแผนสามปีแผนสามปีก็คือความต้องการนะครับของแต่ละหมู่บ้านนะครับเมื่อออกความคิดเห็นว่าอยากเฮ็ดหยังอยากเอาจังใดอยากได้อย่างใดนะครับก็ได้ไปแล้วแล้วก็ด้านสาธารณสุขก็ก็มีแล้วด้านการศึกษาฝากกับทางท่านผอนะครับเขียนมาให้ทางกัน ผู้ใหญ่บ้านนะครับด้านวัฒนธรรมประเพณีก็ลอยกระทงงานลูกหลานก็ลูกหลานกตัญญูละสงกรานต์สิ่งแวดล้อมจัดหาเตาขยะที่กำจัดขยะกับรถดูดซ่วมนะครับด้านสังคมด้านสังคมมันก็ซุมื้อนี้ก็ดีขึ้นแล้วล่ะนะครับบ่มีหยังหลายนะครับเพราะว่าเฮาก็ดูแลกันเพราะว่าเฮาให้ให้ความดูแลกันดีอยู่ในชุมชนเฮานะครับเพราะว่าสิเป็นด้าน สังคมพวกที่ว่าที่สมมติว่าพวกที่เป็นพิการหรือว่าผู้ด้อยโอกาสที่หยังก็บ่มีนะครับรายได้เพิ่มขึ้นด้านเศรษฐกิจนะครับก็ได้แล้ว ได้หมดทุกด้านละบาด ผู้ใหญ่บ้านก็เขียนน้ำหนีไปก็เพิ่มเติมน้ำอีกก็ได้นะครับบ่บ่ว่าแต่เขียนแต่ซ้ำนี้ถ้าคิดได้ว่าประชุมกันก็เฮ็ดอีกก็ได้ประชุมกันอีกเทื่อนึง นะครับก็เขียนส่งออกไปทางเทศบาลเทศบาลก็สินำไปบรรจุในแผนก็สิไปเข้าไปผ่านคณะกรรมการ นะครับเห็นชอบแผนอีกก็ผ่านสภาไปอีกนะครับก็ถือว่ามื้อนี้นะครับพวกผม ลงมาพื้นที่กับว่า ท่านแรกครับท่านที่ปรึกษานะครับพอต้องสุข สุรพงศ์นะครับ ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี รองนายกนะครับ รองพายัพสร้อยสิงห์นะครับ รองนายกเทศมนตรี รองวราพรผลตทิมนะครับรองนายกเทศมนตรี นะครับเลขาท่องสุขมาลาลัมนะครับเลขานายกเทศมนตรี แล้วก็ท่านประธานสภานะครับท่าน ละครแสงสุขนะครับ ท่านบุญเพ่งซอยสิงห์นะครับสมาชิกสภา ท่าน สยงชัยแสงสทโต ใช่มีใครอีกล่ะสทเปิดไป มีอีกบ่ทั้งนอก ฮะ อ๋อท่านสทหมดแล้วเนาะ เอาท่านเจ้าหน้าที่นะครับท่านปลัดวิสิทธิ์ญาณสาร เดี๋ยวท่านปลัดก่อน รองปลัดพรเทพ โอศรีเสน่ห์นะครับ มาจากร้อยเอ็ดนะหัวหน้าสำนักใช่ล่ะ เออมามาผู้เขียนอยู่หันอนุชา เจ้าของเงินเจ้าของเงินนะครับนี่เจ้าของเงิน เสร็จแล้วหัวหน้ากองสร้างเสร็จละ เมียนอน รองกิติศักดิ์ นายกเทพนะครับที่พี่น้องรู้จักเออนายกเทพละง่ายๆไม่ต้องไปเอิ้นอย่างมากมายนะครับพออยู่ใส่ครบมือรถ บ่ต้องบ่ต้องบ่ต้องว่าถืออย่างเลย เออ เออนายกเทพแต่ว่าไปใส่มิตรวานายกฉลองกิตติศักดิ์มาว่า เออผมก็ว่าเออจะได้ผมก็บ่เครียดเด้ถือเบิด <laughs> เออเอา เออนายกเทพเลยง่ายๆบ่ต้องไปเอิ้นได้ได้ประหยัดอ่ะ